สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กันยายนถึง 23 ตุลาคมนะคะ ในช่วง 16 ถึง 30 กันยายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตานะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นค่ะ แล้วอธิษฐาน อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่าน2สำรับนะคะ Everyday with Tarot นะคะ แม่มดจะใช้อ่านในฝั่งของเขานะคะ ในฝั่งของตัวคุณนะคะ แม่มดจะใช้ไพ่ Smith Waite Tarot นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านในฝั่งของตัวคุณก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปอ่านในฝั่งของเขานะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลให้ไพ่ช่วยบอกแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ 16-30 กันยายนจะมีแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไร ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ ให้ไพ่ช่วยบอกและแนะนำความรักความสัมพันธ์ 16-30 กันยายนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เขาหล่นออกมาแม่มดจะเลือกเขาเป็นไพ่ใบแรก เดทค่ะ Four of Wands นะคะ Strength ค่ะ Ten of Wands ค่ะ The Moon ค่ะ Nine of Pentacles Three of Wands นะคะ Two of Pentacles ค่ะ Five of Swords ค่ะ Six of Swords นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ในตำแหน่งของตัวคุณนะคะ ชาวราศีตุล คุณได้ไพ่เดทนะคะ คุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์นะคะ ของการที่ถึงจุดสิ้นสุดนะคะ กำลังที่จะจบสิ้นนะคะ จากสิ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็กำลังจะเริ่มต้นใหม่นะคะ มองว่าตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เป็นคนที่มีความสัมพันธ์หลักอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ มีความสัมพันธ์แบบที่เป็นทุกข์กับความรักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า มันทำให้คุณเครียดแล้วก็วิตกกังวลนะคะ มีความคิด วิตกกังวลต่างๆนานามากมายในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่หนักแล้วก็เหนื่อยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการ ทะเลาะถกเถียงนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องใช้ความพยายามและความอดทนนะคะ ต่อสู้กับสถานการณ์ต่างๆนะคะ ต่อสู้กับปัญหาต่างๆในเรื่องความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณค่ะ เป็นคนที่ มีความสุขนะคะ แล้วก็มีความพร้อมในทุกเรื่องนะคะ ขาดอยู่เรื่องเดียวค่ะ ในเรื่องความรักนะคะ ในความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักระยะทางไกลก็ได้นะคะ อาจจะรอคอยใครสักคนน่ะนะคะ เป็นการรอคอยที่ยังไม่รู้ว่าจะมีผลลัพธ์ตอบกลับมาว่ายังไงนะคะ คุณก็กำลังประเมินสถานการณ์นะคะ คุณก็กำลังลังเลอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงกับเหตุการณ์ตรงนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณก็ต้องการหยุดพักเรื่องราวต่างๆนะคะ แล้วก็เดินหน้าจากไปนะคะ เดินหน้าจากไปเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากความเครียดความวิตกกังวล แล้วก็ เดินหน้าจากไปเพื่อที่จะตัด ปัญหาบางอย่างออกไปจากตัวคุณเองนะคะ ถามถึงความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบนะคะ แต่อาจจะแค่แยกย้ายกันชั่วคราวนะคะ ให้ตัวคุณนะคะ หยุดเครียดจากสถานการณ์นี้นะคะ เพราะว่ามันมีความเครียดแล้วก็ความคิดกังวลอย่างมากในความสัมพันธ์แล้วก็ในความรู้สึกในขณะนี้ของคุณนะคะ แม่มดจะขอไพ่เพิ่มนะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะว่า The Death คืออะไรคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ ขอไพ่เพิ่มนะคะ The Death หมายถึงอะไรคะ The Death คือ Justice อะนะคะ ไพ่ Justice อะนะคะ ออกมาบอกว่าตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองก็ต้องการความยุติธรรมจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ ตัวคุณเองก็อยากจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวคุณนะคะ แม่มดมองว่าในสถานการณ์นี้เหมือนกับคุณก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ คุณก็เลยอยากจะพักจากสถานการณ์นี้เพื่อ เดินไปข้างหน้านะคะ เพื่อรอดูว่า ความเปลี่ยนแปลงข้างหน้าจะเกิดขึ้นยังไงนะคะ จะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะ แม่มดมองว่าสถานการณ์ของคุณอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอไพ่เพิ่มในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ 16-30 กันยายนค่ะ เขาคนนั้นของชาวราศีตุล จะมีแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไรนะคะ ให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ Four of Wands ค่ะ Magician ค่ะ High Priestess ค่ะ King of Cups ค่ะ Nine of Cups ค่ะ Two of Swords ค่ะ Three of Pentacles ค่ะ Two of Pentacles ค่ะ ตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ Two of Pentacles ของคุณและเขา Hangman ค่ะ Five of Wands ค่ะ สถานการณ์ในฝั่งของเขาอะนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แม่มดมองว่าสถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้นของคุณอะนะคะ เขาก็เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเช่นกันนะคะ ตัวคุณเองนะคะ มีครอบครัวแล้ว เขาคนนั้นในฝั่งตรงข้ามของคุณก็มีครอบครัวแล้วเช่นกันค่ะนะคะ เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องของทักษะเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็เขาคนนั้นของคุณอาจจะต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ หรือต่างจังหวัดก็เป็นได้นะคะ มีแนวโน้มที่จะทำงานนะคะ แล้วก็ติดต่องานกับคนต่างชาตินะคะ แล้วก็เขาคนนั้นของคุณอาจจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ของการเริ่มงานใหม่นะคะ หรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ แม่มดมองเห็นมีอีกหนึ่งคนนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เป็นผู้ชายที่มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ เป็นผู้ชายที่ มีจิตใจดีนะคะ เป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เขามีความรู้สึกรักนะคะ ความปรารถนาดีนะคะ ความรู้สึกดีๆมามอบให้กับคุณนะคะ แต่ตัวเขาเองค่ะ ก็เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะนะคะ ตัวเขาเองค่ะ ก็รู้สึกนะคะ มีความรู้สึกดีๆกับตัวคุณนะคะ เหมือนกับมันมีแรงดึงดูดนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหานะคะ มีเสน่ห์นะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ มีความสวยงามนะคะ แล้วก็มีความลึกลับซับซ้อนน่าค้นหาเช่นเดียวกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้แม่มดมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีรักซ้อนแน่นอนค่ะนะคะ มี2เหรียญ 3เหรียญ และ2ดาบเข้ามาพร้อมกันนะคะ ตัวเขาเองนะคะ ก็รู้สึกนะคะ ยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ระหว่างของสองสิ่งนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่เขาจะต้องตัดสินใจนะคะ เขาก็กำลังคิดวิเคราะห์แล้วก็ประเมินสถานการณ์อยู่นะคะ อยู่ในสภาวะของการเครียดการคิดมากนะคะ การที่ตัวเขายังทำอะไรไม่ได้มากนะคะ เขาก็ หยุดนะคะ คิดนะคะ หยุด นะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเขาอะนะคะ ตัวเขาเองอะนะคะ ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังคิดอะนะคะ กำลังอดทนรอนะคะ กำลังที่จะ ใช้ความคิดพิจารณาว่าจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้มันก็มีความขัดแย้งกันของตัวเขาเองด้วยนะคะ ใจหนึ่งก็อยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อีกใจหนึ่งก็คิดวิตกกังวลยังเลือกไม่ได้ ยังไม่รู้จะทำยังไงกับความรู้สึกความรักที่มีกับคุณนะคะ ในขณะที่ตัวเขาเองก็มีความสัมพันธ์หลักอยู่แล้ว และในฝั่งของตัวคุณชาวราศีตุลคุณก็มีความสัมพันธ์หลักอยู่แล้วเช่นกันนะคะ แม่มดมองว่าเป็นรักซ้อนแน่นอนค่ะ เป็นความรักที่ยังไม่ถูกต้อง เป็นความรักที่ยังเปิดเผยไม่ได้ และเป็นความรักที่ยังไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ในตอนนี้นะคะ การอ่านนี้ค่ะ เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป มิได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา หรืออาจไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์ค่ะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ